โอเคสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาสู่ Kintsugi Channel อีกเช่นเคย ในวิดีโอนี้คิวก็จะมาสอนจัด deck คาตานะโวสายเทพไฟฟ้านั่นเองเนาะหรือคือสายของอามาเทราสึนั่นเองฮะ จริงๆคิวก็เคยจัด deck นี้ในช่องไปแล้วเนาะแต่ว่าlisting ก็จะเป็นแบบอัปเดตนะครับที่เติมของชุด SSP02 เข้าไปนะครับ ซึ่งก็มีหลักๆอยู่2ใบคืออามาเทราสึร่างใหม่นะครับที่มี skill ในการจั่วที่ง่ายมากแล้วก็การตัดด้วยสุดโกงอย่างมารยาทไม่ผ่านนี่เองฮะซึ่งการมาถึงของแค่2ใบนี้ทำให้นี่แบบเก่งขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยนะครับ ความสามารถในการป้องกันที่สูงมากๆ แล้วก็ฟาร์มเก่งมากๆบุกก็กลางๆค่อนไปทางเก่งครับ เรียกว่าค่อนข้างจะสมดุลที่สุดใน meta นี้แล้ว ใครชอบ deck แบบเล่นง่ายๆ แล้วก็เล่นเรื่อยๆเนาะไม่รีบนะครับ ไม่บ้าพลังเหมือนคอสแมนแล้วก็สวยๆน่ารักๆเนี่ยบอกเลยว่าห้ามพลาดเลยนะฮะ ไปดู list deck กันได้เลย โอเค ก็มาถึงแล้วใน2 list deck นั่นเองเนาะ นี่ก็จะเป็น list deck สุดท้ายของเทพไฟฟ้าของคินแล้วนะ เพราะว่าในอนาคตจะไม่มีของเสริม deck นี้แล้วนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดมีอัปเดตอะไรต่างๆของ deck นี้ก็จะให้ดูในชุมชนกันแล้วกันเนาะ เราติดตามเอานะเริ่มจากส่วนของไอเทมก่อนนะครับ ซึ่งไอเทมของ deck นี้ก็คือกระดิ่งคังุระแห่งการบูชานั่นเอง ก็เป็นไอเทมชิ้นเดียวของ deck นี้เนาะที่ออกมาแล้วก็ใช้ยาวเลยนะครับ ไม่มี equip cost แล้วก็มี skill 4อย่าง skill แรกบอกว่าเมื่อเริ่มต้น main phase ทั้งสองฝ่ายสามารถนำเทพไฟฟ้าไซส์3จน1ใบจากมือเรานะครับ วางทับการ์ดนี้แล้วให้ถือว่าเป็นไอเทมได้นั่นเอง อีกหนึ่ง skill บอกว่าเมื่อจบ turn ของแต่ละฝ่ายสามารถนำการ์ดนี้จากใน soul ของไอเทมเรามาสวมใส่ได้เนาะแล้วก็ไอเทมเราสวมกลับขึ้นมือ อีกหนึ่ง skill บอกว่าการ์ดนี้บนสนามและไอเทมที่มีการ์ดนี้ใน soul ไม่สามารถถูกทำลายได้นั่นเอง แล้วก็หนึ่ง skill บอกว่าการ์ดใบนี้ที่อยู่ใน soul ของไอเทมไม่ถูกถอดออกนั่นเองฮะก็เป็นไอเทมหลักที่ใช้ในการ set up สนามแล้วก็ทำเกมเนาะเพราะว่า deck นี้จะเป็นธีมเหมือนการเข้าทรงนะครับอย่างที่บอกไป ก็เหมือนเราเอา monster นะครับมาสวมไปไอเทมนั่นเองเนาะแล้วก็พอจบ turn เราก็จะออกทรงนะครับก็จะเอาไอเทมมาสวมใหม่อีกรอบนั่นเองก็ติดไว้2ใบ ถัดมาจะเป็นส่วนของ monster ครับซึ่ง deck นี้ monster หลากหลายมากนะเริ่มจากส่วนของ buddy ของเราก่อนเลยครับเพราะเป็นร่างที่เราใช้บ่อยแน่นอนสำหรับวงแหวนไตรสุริยันอามาเทราสึระบำดอกฟูจินั่นเองเนาะก็เป็นอามาเทราสึร่างใหม่นะครับมี cost ในการ call เป็นการจ่าย3 gauge นะค่อนข้างแพง แล้วก็มี skill counter เนาะในระหว่าง Attack Phase ทั้งสองฝ่ายครับจั่วการ์ดก่อน 2 ใบ แล้วก็เล่นเทคจากข้างล่างครับระหว่างเทคแรกนะครับบอกว่าชาร์จ1 gauge เนาะและเทพไฟฟ้าทุกใบได้ power บวก 8,000 จะจบ turn หรือจะเป็น heal 2 life และเทพไฟฟ้าทุกใบได้ defense บวก 8,000 จะจบ turn นั่นเอง ก็ skill นี้ใช้ได้แค่ turn ละครั้งเท่านั้นครับ เลือกเอานะฮะว่าจะบวก power หรือบวก defense เนาะแล้วก็จะได้จั่ว2ใบแน่นอนครับมี skill double attack แล้วก็ skill penetrate ด้วยนะครับก็เป็นร่างหลักของเราที่ใช้ในการฟาร์มแล้วก็ทำเกมต่างๆนั่นเองติดไว้ 4 ใบเลยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวเล่นรองของเราเนาะแต่ก็ใช้เป็นตัวปิดเกมได้ด้วยนะสำหรับมหาเทพธิดาไฟฟ้าแห่งเสรีอิซานามินั่นเองครับก็เป็นเทพไฟฟ้าตัวใหญ่สุดของ deck นี้เนาะมาจากชุด BT07 นะครับมี cost จากการ call เป็นการจ่าย3 gauge เช่นกัน มี skill counter active ที่ skill ว่าไว้ใจข้าได้เลยนะฮะเรื่องหนึ่งอย่างจากข้างล่างเนาะระหว่าง skill แรกนะครับบอกว่า ในระหว่าง turn เรานะครับ เราสามารถทิ้งเทพไฟฟ้าไซส์3จากมือ 5 ใบที่ชื่อต่างกัน และหลังจากนี้เราจะได้รับ skill Extra Turn นั่นเองครับ หรือก็คือเมื่อจบ turn เรา เราได้ turn เพิ่มอีก 1 turn เลยนะฮะเป็น skill ที่แรงมากๆของ deck นี้เนาะกับหนึ่ง skill บอกว่านะครับ call เทพไฟฟ้าไซส์3จาก drop 1ใบโดยไม่ต้องจ่าย call cost นะครับ แล้วก็การที่ call จะถือว่าเป็นไซส์0จนกว่าจะออกจากสนามนั่นเองตัวเขามี skill Triple Attack นะฮะ อิซานามิเนี่ยเป็นตัวที่ใช้ในการปิดเกม หรือว่าใช้ในการ set board แบบบอร์ดใหญ่ก็ได้นะครับ เราสามารถ call อามาเทราสึมาช่วยฟาร์มเนาะหรือจะเป็นการ extra turn นะเพื่อปิดนั่นเองก็ติดไว้ 2 ใบ ถัดมาครับจะเริ่มเข้าสู่ช่วงแบบใส่อย่างละใบแล้วนะถ้าเป็นพวกไซส์3เนาะเริ่มจากตัวแรกเลยนะครับ เทพไฟฟ้าผู้งามอาเมโนะวาคาฮิโกะนั่นเองก็มี cost ในการ call ประกันจ่าย2 gauge นะครับมี skill บอกว่าถ้ามีเทพไฟฟ้าอยู่ในโซนของการ์ดนี้การ์ดนี้ไม่ออกจากสนามความสามารถการ์ดฝ่ายตรงข้ามนะครับ ก็ ถ้าเกิดเอาง่ายคือถ้าเกิดเราใช้เขาประทับทรงเนี่ยเขาไม่ออกสนามเลยนะครับมี skill counter active เนาะเลือกการ์ดหนึ่งใบในสนามคู่แข่งสามารถจ่าย1 gauge แล้วก็ถ้าเกิดเราจ่ายจั่วการ์ดหนึ่งใบการ์ดที่เลือกได้รับ defense กับ power ลบอย่างละ3,000และ cri -1ที่จะได้แค่ turn ละครั้งเนาะก็ใช้ในการลบ stat ได้อยู่นะครับแล้วก็เป็นการการออกสนามเองถ้าเกิดจะได้ที่แง่บอร์ดเก่งๆเนี่ยก็เล่นเป็นร่างนี้ก็ไม่แย่ครับติดไว้1ใบ ไปถัดมานะครับเทพไฟฟ้าแห่งวารีมิสึฮาโนเมะเนาะก็เป็นเทพไฟฟ้านะครับ ร่างที่มี skill rest เองก็มี cost เป็นการจ่าย2 gauge เป็นการ call เนาะมี skill counter ครับแล้วใช้อย่างจากข้างล่างต่อไปนี้ ระหว่าง skill แรกนะครับ rest monster หนึ่งใบสนามฝ่ายตรงข้ามแล้วเรา heal 2 life เนาะหรือจะเป็นอีกหนึ่ง skill นะครับยก monster หนึ่งใบสนามกลับขึ้นมือเนาะถ้าเกิดเรายกได้นะครับยิงอีกฝ่ายหนึ่ง life เองก็สามารถเลือกเอาเลยจะยิงหรือยกนะครับใบนี้ใช้ในการป้องกันได้ดีเช่นกันเนาะก็ติดไว้นะครับ1ใบ ไปถัดมานะครับเทพสวรรค์แห่งหัวใจที่เปี่ยมรักอามาเทราสึนั่นเองก็เป็นอามาเทราสึร่าง2เนาะ cost เป็นการจ่าย3 gauge นะมี skill counter active จ่าย1 life แล้วก็จั่ว1ใบแล้วก็เริ่มเหตุจากข้างล่างครับระหว่างตัวเขาเอง power บวก8,000นะครับแล้วก็ได้ skill triple attack หรือจะเป็นตัวเขาเองนะครับ defense บวก8,000แล้วก็ได้ skill counter attack นั่นเองก็เป็นร่างเก่าที่ติดไว้เผื่อได้ใช้เนาะก็ติดไว้1ใบนะครับ ไปถัดมานะฮะ เทพไฟฟ้าแห่งแสงอามาเทราสึนั่นเองครับก็อามาเทราสึร่างแรกที่เราคุ้นเคยกันเลยอามาเทราสึร่างนี้นะครับมี skill ที่เข้าใจง่ายมากเนาะเริ่มจาก cost เขาก่อนครับจ่าย2 gauge เพื่อ call นะฮะ skill ครับ counter active เลือกใช้นี่จากข้างล่างครับระหว่าง ชาร์จ1 gauge เนาะตัวเขาเองได้ skill double attack และ power บวก8,000ครับหรือจะเป็นจั่วการ์ด1ใบและ heal 2 life แล้วก็ตัวเขาเองได้ defense บวก8,000นั่นเองนะเลือกเอาเลยครับจะ heal จั่วเนาะหรือจะเป็นชาร์จ1 gauge และบวกพลังก็ได้นะครับก็ติดไว้1ใบนะฮะ แล้วก็ ตัวสุดพิเศษเนาะไม่ใช่เทพไฟฟ้าแต่ขอติดไว้ซะหน่อยครับช่วงนี้คอสโมแมนระบาดนะฮะก็ต้องติดเจ้านี่ไว้เลยสำหรับราชันอสูรหนึ่งเขาจิอุนรีบีนั่นเองนะฮะเรียกได้ว่าหลงมาเนาะแต่ว่าได้ใช้แน่นอนเพราะเป็นคาตานะเวิลด์เหมือนกันนะครับมี skill Omni Lord นะฮะแล้วก็ call cost ครับจ่าย2 gauge เอา top deck 1ใบเข้า soul skill แรกว่าการ์ดนี้บนสนามไม่สามารถถูก rest ได้ครับแล้วก็ skill ไม่โดนใบด้วยนะฮะเรียกได้ว่ากันตัวเองแบบสุดๆเนาะแล้วก็ในระหว่างการโจมตีที่การนี้โจมตีเดี่ยวๆนะครับอีกฝ่ายห้ามเคาน์เตอร์นะฮะคือตีเดี่ยวครับอีกฝ่ายต้องรับเลยนะครับเคาน์เตอร์ไม่ได้นะฮะมี skill counter active ในระหว่าง attack phase ของเรา จ่าย1 gauge นะครับ แล้ว power ของเขาเพิ่มขึ้นอีก 100,000นะฮะ แล้วก็ skill จ่าย1 gauge บวกพลัง 100,000เนี่ยไม่ once per turn นะครับ จะกดกี่ครั้งก็ได้นะ ถ้าเจอคอสแมนก็จ่าย2 gauge บวก 200,000ครับ ยังไงเขาก็แทงไม่อยู่นะฮะ มี skill move double attack และ soul guard เนาะ แล้วก็พร้อมกับ stat สุดเวอร์นะครับ ตี 10,000 defense 1,000 และ 5 critical นะครับ ตัวเขาเองนะฮะ ตี 5 cri double เนาะแถมห้ามเคาน์เตอร์อยู่แล้วนะครับ เรียกว่าตัวเขาเองสามารถปิดเกมได้ด้วยตัวเองเลยด้วยซ้ำนะครับ ก็ติดไว้1ใบนะฮะ ต่อไปจะเป็นในส่วนของแบบลูกกระจอกในงานฟาร์มของ deck อามานั่นเองเริ่มจากตัวไซส์ศูนย์ก่อนเลยนะครับ นี่เลย ทั่วศูนย์ไฟฟ้านะฮะโอโทระนั่นเองเนาะก็เทคนะมาเข้าสนามถ้าเกิดมีเทพไฟฟ้าใบอื่นนะครับชาร์จหนึ่ง gauge จั่วหนึ่งใบนั่นเองก็เทคกับแคทนั่นเองครับก็ติดไว้4ใบนะ ไปถัดมานะครับอสูรไฟฟ้าผู้พิทักษ์โกเรียวนั่นเองเนาะก็ สามารถคาตานะมือนั่นเองนะเมื่อเข้าสนามนะครับเปิดการ์ด3ใบบนสุดจากกองหยิบ1ใบขึ้นมือที่เหลือทิ้งลง drop นั่นเองแล้ว call โกเรียวได้แค่ turn ละครั้งเท่านั้นนะฮะก็ติดไว้2ใบ แล้วก็เป็นใบหาของเล่นอีกใบหนึ่งเนาะสำหรับทูตอสูรไฟฟ้าชิโนะนะครับมี skill บอกว่าหากเราสวมใส่ item เผ่าผู้เทพไฟฟ้าอยู่เนาะจะลบตัวเอง1ไซส์นั่นเอง แล้วก็มี skill บอกว่าเมื่อเข้าสนามนะครับเปิดกอง7ใบ นำเทพไฟฟ้าไซส์3จากที่เปิด1ใบขึ้นมือนะครับแล้วก็ถ้าเกิด เอาขึ้นมือเนี่ยทิ้งการ์ดบนมือ1ใบนะแล้วก็ที่เหลือนะครับเรียงไว้ใต้กอง ก็อีก skill บอกว่าเมื่อเทพไฟฟ้าใบอื่นในสนามเราจะออกจากสนามนะครับสามารถนำการ์ดนี้บนสนามลง drop แล้วก็การ์ดนั้นจะอยู่ในสนามได้นั่นเองก็เป็นการกันบอร์ดแตกได้ด้วยนะครับก็ติดไว้2ใบ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของเวทมนต์ deck นี้เวทมนต์ค่อนข้างเยอะใช้ได้เลยครับแต่จะใส่หน้าซ้ำซะเยอะเนาะก็เริ่มจากใบ set up เกมของเรากันก่อนเลยนะสำหรับคางูระเจ้าหญิงบุปผาเริงระบำนั่นเองครับเป็นใบ set up ของใบนี้เอ deck นี้ที่ดีมากๆเนาะได้การนี้ได้แค่ใน turn คู่แข่งเท่านั้นนะครับ skill แรกบอกว่านะครับสวมใส่ item เทพไฟฟ้าจากกองการ์ดละหนึ่งใบนะฮะ แล้วก็สับกองนั่นเองครับก็เรียกได้ว่าสามารถแก้ปัญหาเรื่องที่เทพไฟฟ้านะครับถ้าเกิดเล่นหลังเนี่ยจะทำอะไรช้าลงมากๆเนาะแก้ปัญหาได้เลยในการใช้การ์ดใบนี้สวมใส่ item เทพไฟฟ้าข้ามนั่นเองแล้วมี skill ในการป้องกันตัวด้วยซึ่งก็คือความเสียหายค่าไปลดลงเหลือศูนย์นั่นเองครับก็เป็นการป้องกันตัวได้ครับใช้ในการกัน FTK ได้ด้วยนะก็ติดไว้4ใบ ถัดมาเนาะก็จะเป็นใบกันเช่นกันนะสำหรับแสงสูงสุดแห่งวงแหวนสุริยันนั่นเองครับเป็นใบป้องกันเช่นกันนะใช้ได้ในระหว่างการโจมตีของอีกฝ่ายเนาะที่เราถูกโจมตีคืออีกฝ่ายต้องตี life เรานะใบนี้ถึงจะไล่ได้นะครับยกเลิกการโจมตีแล้วก็ถ้าเราสวมใส่ item เทพไฟฟ้าที่มี soul นะครับชาร์จ1 gauge แล้วก็ heal 1 life แล้วการ์ดที่โจมตี1ใบห้าม stand เองก็เป็นการ์ดกันห้ามลุกเนาะแต่ก็สามารถไล่เปล่าๆโดยที่บอร์ดลงได้ด้วยนะก็นำมาว่าใช้การ FTK ได้เช่นกันก็ติดไว้4ใบ ไม่ถัดมาเนาะ โยมตสึบานะแห่งเสรีนะครับเป็นใบกันอีกเช่นกันนะในนี้ใบกันเยอะมากนะครับรายการนี้เมื่อเราถูกโจมตีนะครับอีกฝ่ายต้องตี life เท่านั้นจะไล่ได้นะยกเลิกการโจมตีครับจากนั้นถ้าอีกฝ่ายตีจากมาขึ้นไปเนาะแล้วก็ item ที่เรา สวมใส่อยู่นะครับมี soul ยกเลิกจบ phase ทันทีครับก็มี skill เป็นการตัด phase นั่นเองเนาะเป็นใบกันที่ดีมากใบหนึ่งของ deck นี้เลยครับใช้ต่อบอร์ดลงได้เช่นกันนะฮะใบนี้ติดไว้4ใบ ไม่ถัดมาเนาะใบฟาร์มนะครับซึ่งก็คือคางูระต้อนรับเทพไฟฟ้านั่นเองการนี้นะครับร่ายได้เมื่อเราเทพไฟฟ้าใน3เท่านั้นนะฮะจ่าย1 life เนาะชาร์จ3 gauge นะครับแล้วก็เปิด gauge ทุกใบนะครับนำการ์ด1ใบจากใน gauge ขึ้นมือนะฮะ skill การนี้ได้แค่ turn ละครั้งเท่านั้นเนาะก็นอกจากจะได้ resource ที่เป็น gauge เพิ่มแล้วนะครับยังสามารถหยิบอะไรก็ได้ใน gauge ขึ้นมือได้ด้วยนะซึ่งดีมากๆเนาะก็ติดไว้4ใบเลยนะครับ ไปถัดมานะครับใบฟาร์มเช่นกันสำหรับพิธีกรรมอธิษฐานพืชผลนั่นเองก็เป็นเวทฟาร์มเนาะได้เมื่อเทพไฟฟ้าบนสนามเท่านั้นนะครับจ่าย1 gauge จั่วการ์ด2ใบจากนั้น ถ้าไอเทมเทพไฟฟ้าที่เราสวมใส่อยู่มี soul นะครับจั่วการ์ดเพิ่มอีก1ใบนั่นเองก็1 gauge จั่ว2แล้วถ้าเกิดไอเทมมี soul จะกลายเป็น1 gauge จั่ว3ครับซึ่งมันฟาร์มดีมากๆใน cost แค่ gauge เดียวเท่านั้นเองก็ติดไว้3ใบนะครับ ไปถัดมาเนาะใบตัดเกมสุดโกงของ deck นี้นะครับที่ออกมาแล้วก็แช่งให้โดนแบนกันแบบทุกผู้ทุกคนนะแต่ก็ไม่โดนสักทีนะครับสำหรับมารยาทไม่ผ่านนั่นเองนะครับอันนี้ชื่อการ์ดเหมือนด่ากันเลยนะฮะก็รายการนี้ได้เมื่อแข่งไล่เวทมนต์แล้วเรามีไอเทมไฟฟ้าที่มี soul เท่านั้นเนาะจ่าย2 gauge ครับยกเลิกไว้ที่อีกฝ่ายร่ายแล้วก็อีกฝ่ายห้ามร่ายเวทชื่อซ้ำนะครับกับการที่เราตัดไปจนจบ turn นั่นเองนะฮะ ก็เรียกได้ว่าเป็นการตัดที่โหดมากเนาะคือปกติตัดเวททั่วไปเนี่ยถ้าเกิดตัดปุ๊บพวกเวทที่ร่ายแบบ once per turn เนี่ยก็สามารถร่ายได้ใหม่อยู่นะครับแต่ถ้าเป็นใบนี้เนี่ยตัดปุ๊บห้ามร่ายซ้ำเลยนะครับไม่ว่าจะ once per turn หรือไม่ก็ตามซึ่งมันแรงมากๆเนาะก็ติดไว้3ใบนะครับ ใบถัดมานะครับเป็นใบสำหรับ set up เกมเช่นกันเนาะแต่ว่า set up ใน turn ตัวเองนะครับสำหรับเทศกาลเทพไฟฟ้านั่นเองใบนี้ครับมี2 text ระหว่าง text แรกบอกว่า search ไอเทมเทพไฟฟ้าจากกองขึ้นมือได้1ใบเนาะแล้วก็อีกเทคนึงบอกว่า stand เทพไฟฟ้าได้3เรา1ใบนั่นเองเลือกเอาเลยว่าใช้ในการตั้งเกมหรือใช้ในการบุกก็ได้ครับติดไว้3ใบ ถัดมาเนาะก็การที่ทุกคนน่าจะเห็นจนเบื่อแล้วฮะแต่ว่ายุคนี้ต้องใส่จริงๆสำหรับพรเทพสุริยันนั่นเองเนาะใบนี้มี skill ครับเคาน์เตอร์เลือกหนึ่งอย่างจากข้างล่างระหว่างเทคแรกบอกว่า ใน turn นี้พลังชีวิตเราไม่รับความเสียหายจาก skill การ์ดเองก็เป็นการกันยิง life เนาะแล้วก็อีกหนึ่ง skill บอกว่าและการ์ดในสนามของการ์ดที่เลือกไม่ออกจากสนามด้วยความสามารถการ์ดครับ soul ไม่โดนถอดแล้วก็ไม่โดนนำกลับใต้กองนั่นเองก็เป็นการกันโดยสมบูรณ์ให้กับการ์ด1ใบสนามเราเนาะถ้าเกิดกันมอนก็โดนตีตายอย่างเดียวถ้าเกิดกันอย่างอื่นก็คือไม่ออกสนามเลยนั่นเองก็ติดไว้2ใบนะครับใบนี้ไอ้3ใบนะ3ใบ ใบถัดมานะครับ เทพไฟฟ้าคืนถิ่นนะฮะใบนี้เป็นใบสำหรับเก็บของจ่าย1 gauge เนาะจากนั้นทำการขุด monster หรือไอเทมของเทพไฟฟ้าจาก drop 2ใบที่ชื่อต่างกันกับขึ้นมือนะครับเทพไฟฟ้าคืนถิ่นได้แค่ turn ละครั้งเท่านั้นใบนี้เป็นใบที่ใช้ในการรีทรัพยากรนั่นเองเนาะหรือใช้ในการแบบขุดพวกไซส์3ต่างๆลงบนมือเพื่อจะกด extra turn ของอิซานามิก็ได้ครับตามสถานการณ์เลยก็ติดไว้2ใบนะ ไปถัดมานะครับสามัญคาตานะเนาะคันช่องวารีนั่นเองครับเป็นการ์ดชาร์จ gauge ที่ใช้ตั้งแต่ภาคแรกยันปัจจุบันเลยทีเดียวนะครับไม่มี cost counter นะครับชาร์จ3 gauge นั่นเองไล่คันช่องวารีได้แค่ turn ละครั้งเท่านั้นก็เป็นใบชาร์จ gauge ที่ชาร์จเยอะมากนะฮะแบบไม่มี cost แล้วใช้ได้ทุก turn ด้วยระหว่าง turn เรา turn เขาเนาะก็ติดไว้2ใบนะครับ แล้วก็สุดท้ายฮะเวทประจำของ deck เราแล้วสำหรับ Miracle Fighters นั่นเองครับก็เป็นใบที่ใช้ในการหาของเนาะจ่าย1 gauge นะครับแล้วประกาศเผ่า1เผ่าที่อยู่บนสนามเราและเอาระหว่าง search size 3เป็นเผ่าเดียวที่เราประกาศขึ้นมือหรือจะเป็นนำไอเทมเผ่าเดียวกับที่เราประกาศขึ้นมือก็ได้เนาะ คือใช้ในการแบบ search กระดิ่งหรือ search เทพไฟฟ้าไซส์3ก็ได้ครับใบนี้ดีมากก็ติดไว้1ใบ และขึ้นชื่อว่า deck ฟาร์มแบบนี้เนาะจะขาดไปนี้ไม่ได้ยังไงสำหรับการ์ดปิดเกมของเรานะครับ Lost World นั่นเองนะ ก็จะเป็นต้องติดนะ เพราะ deck นี้มันฟาร์มเยอะมากแล้วการ deck out ตายมันสูงเนาะแล้วก็ถ้าจะปิดเกมแบบเด็ดขาดก็ต้องใช้ Lost ได้แหละครับ Lost World นั่นเองนะ ก็สามารถใส่ Lost World ได้แค่ 2 ใบในกองการ์ดเท่านั้นเนาะมี skill ที่ชื่อว่าจงสูญสลายนะครับ เมื่อจบ turn ของฝ่ายตรงข้าม จ่าย 2 gauge แล้วก็นำการ์ดนี้มาทับ flag เก่าของเรา เอา deck เก่าออกจากเกม แล้วเอา Lost Deck เข้ามาเล่นแทนนั่นเองครับ ซึ่งทุกคนก็จะรู้ว่าการใน Lost Deck เนี่ยมีความรุนแรงที่สูงมากๆเนาะ ก็เรียกได้ว่าเป็นการปิดเกมที่ดีมากๆนั่นเองฮะติดไว้ 2 ใบ ซึ่งก็จะหมดแล้วในส่วนของ list deck นะครับ แล้วก็จะต่อไปก็จะเป็นส่วนของ combo ที่คนคุ้นเคยกันเนาะ ก็จะให้ดูท่า setup แล้วกันนะ เพราะ deck นี้จริงๆมันเป็น deck ที่ไม่มี FTK นะครับ แล้วก็ OTK ก็ไม่หนักมาก เป็น deck ที่เน้นเรื่อยๆนั่นเอง ก็ไปดูกันเลย ก็มาดูในส่วนของ combo เนาะคินจะให้ดูท่า setup อย่างที่ผมไปเมื่อกี้นะ แต่ว่านี่ไม่ใช่ท่า setup ธรรมดานะ เพราะนี่เป็นท่า setup ใน turn ฝ่ายตรงข้ามนั่นเองครับ deck นี้สามารถเซตสนามตัวเองใน turn ฝ่ายตรงข้ามได้ไม่ว่าจะเล่นหลังก็ตามนะแต่จะพึ่งการ์ดอย่างเช่นคางูระนะครับที่มันเป็นเวทจาก07อ่ะแบบนั้นจะไปใช้ในการ setup เป็นการ์ดสำคัญเลยนะครับ แล้วก็ต้องมีเทพไฟฟ้าสักตัวหนึ่งนะครับที่ใช้ในการประทับทรงนั่นเองซึ่งดีสุดจะเป็นอามาเทราสึเนาะก็มาดูกันเลยนะครับ โจ6ชาร์จ2นะฮะก็ให้ฝ่ายเล่นก่อนเงี้ยพอเริ่ม turn ฝ่ายตรงข้ามปุ๊บเราไม่ต้องรอฝ่ายเล่นเลยเราปานี้ไปก่อนเลยนะครับสำหรับเจ้าหญิงบุปผาเรืองระบำนะสวมใส่ item จากกองได้เลยนะครับ ต้องรีบสวมนะไม่งั้นเราอาจจะโดนตัดเวทหรืออะไรได้เนาะก็สวมไปก่อนเลยนะครับ ทีนี้ก็รอฝ่ายชาร์จ draw เสร็จใช่ไหมเข้า main phase ปุ๊บเราทับทรงเลยนะครับ เป็นอามาเทราสึก็ได้นะครับ แล้วก็ buddy call ด้วยนะฮะแล้วกด skill ของอามาเทราสึเนาะทำการนะครับจั่ว2นะฮะจะเป็นชาร์จ gauge หรือบวก defense ก็ได้แล้วแต่นะครับ ถ้าเกิดจะเอาโชว์ก็เป็นการบวก defense เนาะก็คิดเอาเป็นบวก defense นะครับเราบวก life อีก2 life นั่นเอง ทีนี้เนี่ยอีกฝ่ายก็จะตีอะไรก็ว่ากันไปนะ การที่เราแบบ heal เป็น 12 ขึ้นมาเนี่ย ลงไปได้กิฟไป13 เนาะโอกาสจะ FTK ก็จะน้อยลงนะ เพราะว่า deck ส่วนใหญ่สมัยนี้ไม่ได้ทำที่ 10 damage เป็นหลักนะ โดยเฉพาะคอสโมแมนที่เราเกลียดกันนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดแบบอีกฝ่ายมียิงตรงนี้แนวนี้แล้วก็พรเทพเคลื่อนไปก่อนเลยก็ได้ turn แรกนะพอกลับเข้า turn เราปุ๊บเราก็เล่นเป็นท่าฟาร์มปกติเลยนะครับ รอก็ชาร์จอะไรที่เราไม่ได้ใช้เนาะวันนี้อาจจะไม่ได้ใช้แล้วก็ชาร์จทิ้งไปเลยครับชาร์จรอให้กับเครื่องมือด้วยนะฮะแล้วก็พอเข้า turn เรานะครับ เข้า main phase เราประทับทรงไปอามาเทราสึอีกรอบนึงนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ตามที่เรามีเลยครับฟาร์มยังไงได้ก็ฟาร์มเลยนะโกเรียวก่อนเลยครับเปิด3 ยิบ1ก็จะวันนี้ที่สุดก็เป็นโอโทราเนาะก็ skill ของโอโทรานะครับ ลงมาชาร์จจั่วเลย call ครับชิโนะเนาะทับโอโทราไปเลยครับลงมาเปิด7หาเทพไฟฟ้าไซส์3นะฮะไม่ซื้อไม่เป็นไร เอาขึ้นมือมาครับวาคาฮิโกะนะ แล้วก็ทิ้งมือหนึ่งใบครับทิ้งกระดิ่งไปเลยกระดิ่งเราใช้ได้แค่ใบเดียวเนาะ จากนั้นครับได้ใบนะฮะชาร์จ gauge เนาะ1 life ครับชาร์จ3 gauge แล้วก็เปิด gauge หยิบหนึ่งใบที่เราอยากได้ขึ้นมือไปเลยนะครับซึ่งมันโกงมากนะใบนี้ ลอตเวิร์มาเลยก็ได้ครับถ้าเกิดมีลอตเวิร์ก็หยิบลอตเวิร์เลยนะฮะจากนั้นคินยังมีท่าเล่นต่ออยู่นะครับ call มาเทอร์สึออกมาได้เลยนะฮะร่างไหนก็ได้เนาะ กด skill นะครับ heal 2โจ1นะฮะชิโน่เลยลดไซส์ได้ถ้าเกิดว่า item เรามี soul นั้นไม่ต้องห่วงเรื่องไซส์แตกเลยนะครับ ก็ทีนี้ก็ตีไม่ได้ปกติครับตีตีตีเงี้ยปิดไม่ได้ไม่เป็นไรเนาะ turn หน้าแล้วก็เล่นเหมือนเดิมอันนี้กลับขึ้นมือมาแล้วก็เข้าไม่ฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ขึ้นเป็นอามาใช่ไหมแล้วก็เทคจั่ว2บวก defense บวก life นะครับนี่ก็จะเป็นจั่ว1บวกแล้วก็บวก life เช่นกันนะทีนี้เราก็สามารถที่จะตัดเกมในการใช้เวทแบบมารยาทไม่ผ่านเงี้ย2 gauge ตัดเวทแล้วห้ามไล่เวทซ้ำอะไรก็ว่าไปเนาะแล้วก็จังหวะกันก็ค่อนข้างดีในนี้มีทั้งแบบอาการตัด phase การห้ามลุกเงี้ยแล้วก็ปล่อยฝ่ายตีๆมาลด dam ตัด phase อะไรเงี้ยพอจบ turn แล้วก็วางกองลอสแค่นั้นครับ คือ deck นี้มันเป็น deck เน้นเรื่อยๆนะฮะสามารถไหลตามเกมได้เรื่อยๆแล้วก็เป็น deck ที่มีทรัพยากรเติมตลอดเนาะพลังชีวิตเยอะนะครับแล้วก็มือหนา ถ้าเกิดเจอคอร์แมนจะต้องดิ้นรนนิดนึงเนาะไม่ว่าจะเป็นการฟาร์มหาจีอุนหรือว่าหาลอตเวิร์ก็ตามนะแต่ว่าถ้าแบบใครกลัวจะเจอคอร์แมนเยอะจะสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นแบบใส่ตัวจีอุนเข้าไปเพิ่มก็ได้นะเพราะจีอุนมันเป็นคาตานะเวิลด์ใส่ได้มากกว่า1ใบอยู่แล้วเนาะก็ประมาณนี้ในส่วนของ combo นะครับผม
ก็จบแล้วสำหรับวิดีโอเนาะก็จะเห็นว่าเป็น deck ที่แบบ เล่นแบบชิลๆอย่างที่คินบอกไปนะครับชิลมากๆนะคือจัวฟาร์มจัวฟาร์มตัดเกมจัวฟาร์มจะปิดก็ค่อยแปะร้อนอะไรเงี้ยเนาะคือข้อดีของ deck คาตานะเวิลด์สายเนี้ยก็คือความสามารถในการเล่นเรื่อยๆตามเกมนี่แหละครับแต่ว่าบางจังหวะเราอาจจะเร่งปิดเนี่ยอาจจะต้องแบบ ฟาร์มท่าไปเล่นดีๆนิดหนึ่งเนาะว่าจะเป็นท่า skip turn ของ อิซานามินะครับหรือว่าจะเป็นจีอุนก็ตามถ้าเกิดมันขึ้นนะใดๆก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ปีนี้ค่อนข้างจะเน้นการ flow ตามสถานการณ์คนเล่นก็ต้องอ่านเกมค่อนข้างจะออกด้วยนะครับแต่ว่าถือว่าเป็นที่เล่นสนุกมากๆนิ่งเลยนะแต่ว่าก็ลองปรับดูตามสไตล์ตัวเองได้นะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ก็คือหมดลงแล้วสำหรับวิดีโอวันนี้นะใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้คินด้วยนะครับจะเห็น deck อะไรก็ลองคอมเมนต์ได้เนาะหรืออยากให้คินทำคอนเทนต์อะไรก็ลองเสนอมาได้นะครับจะลองทำดูแล้วก็ขอบคุณสำหรับ membership ทุกคนที่สมัครเข้ามาแบบ Richman แล้วก็ Perfect Soul ด้วยนะครับของที่จัดก็จะอยู่ตอนท้ายวิดีโออีกเช่นเคยเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย